ตอนนี้ไอศครีมเรา ใช้กดได้แล้วนะครับ ตอนนี้ความเย็นอยู่ความแข็งอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า นะครับ ก็เริ่มกดได้แล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะสอนวิธีกดนะครับ เบื้องต้นนะครับ เรามีโคนไอศครีมนะครับ เวลาจับก็คือ เวลาเราจะกดเนื้อไอศครีมเนี่ย เราจะไม่กดให้มันลงไปข้างล่างสุดนะครับ เราจะให้มันไต่ตามขอบนะครับ ขึ้นมาเพื่อเป็นการประหยัดเนื้อไอศครีมนะครับ ถ้ากดเข้าไปในตูดแล้วเนี่ย บางท่านถามว่า เอ๊ะทำไม ผงถุงหนึ่งทำไมกดได้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ โคนเอง เพราะว่าเรากดเนื้อใส่เข้าไปเยอะนะครับ วิธีทำคือเราจะกดไต่ขอบเลื้อยขึ้นมาประมาณ สาม ชั้นนะครับ พอแล้วเวลาคนกินเนี่ยมันจะไหลลงไปเองนะครับ วิธีเนี่ยให้เราถือโคนไอศครีมนะครับ เอียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ อย่าเพิ่งโยกคันเร่งนะครับ คันคันโยกนะครับ เอามือซ้ายยกจับที่คันโยก มือขวาเนี่ยให้เล็งไปที่สี่สิบห้า องศา ให้ปากเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาโยกเนี่ยให้ไม่ต้องโยกมาทีเดียวสุดนะครับนะครับ นี่นะครับไอติมมันจะแข็งตอนนี้เกือบจะหกแล้วนะครับ แล้วจะได้ยินเสียงว่าตอนนี้เครื่องจะเริ่มตัดความเย็นแล้วนะครับ ถ้าตัดความเย็นแล้วเครื่องจะเงียบเลยนะครับนี่ครับ เครื่องเงียบเลยนะครับ ความเย็นถึงแล้วนะครับ แล้วก็การจับเวลาเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มกระพริบแล้วครับ เมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่สามนาที ฉะนั้นกระพริบไปประมาณสามนาที เครื่องจะเดินตัวใหม่อัตโนมัตินะครับ เพื่อไม่เพื่อรักษาอุณหภูมิไอติมข้างในนะครับ พอเราเริ่มกดเลยเนี่ย เครื่องจะทำงานโดยอัตโนมัติเลย มันจะ มันจะมีเซ็นเซอร์ว่าโอเค เครื่องกดแล้วนะครับ ฉะนั้น โคนนะครับ เราเอียง สี่สิบห้า องศา เวลา กดลงมากดลงมาแค่ครึ่งเดียวพอนะครับ ไม่ต้องกดลงมาหมด มันจะไหลเร็วเกินไป จะทำยากนะครับ นะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ กดด้านวานิลานะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นะครับ หรือให้ ด้านช็อกโกแลตนะครับ จะให้เร็วกว่าเมื่อกี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เวลากดขึ้นนะครับ ให้ดึง โคนไอติมลง แล้วก็ดึงมือขึ้นจังหวะเดียวกันนะครับ ตอนแรกเราเอนนะครับ แล้วเราก็เริ่มทยอยหมุนนะครับ หมุนนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องหมุนเยอะนะครับ แล้วก็ดึงลงมานะครับ ก็จะได้โคนไอติมเป็นแบบนี้นะครับ ผมทำให้ดูอีกนะครับ วิธีทำนะครับ เอนก่อนนะครับ ลงมาเวลาหมุนหมุนไปก็เริ่มหนึ่งสองครั้งที่สามนะครับ เริ่มเริ่มเอาโคนตรงนะครับ แล้วก็ ยกอันนี้คือยก มือยกขึ้นนะครับ และไอติมก็เอาลงนะครับ ไม่ไม่ต้องไปห่างนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ให้อยู่ตรงปากแล้วค่อยเอาขึ้นแล้วค่อยเอาลง นะครับ อันนี้จะเป็น two-tone นะครับ ผมกดลงมาแค่นิดเดียวนะครับ ไต่ตามขอบนะครับหนึ่งสอง เนี่ยครับ นะครับ อันนี้อาจจะต้องลองหัดเนื้อไอศครีมเนี่ยเรา เราหัดไว้นะครับ แล้วก็ใส่ถ้าเราไม่อยากจะเปลืองเนื้อนะครับ เราเนื้อที่เหลือเนี่ยเราเทใส่ถังได้นะครับ เป็นรสช็อกโกแลตก็ให้ละลาย พอละลายเสร็จแช่ในตู้เย็นแล้วก็เอามาเทใส่กลับได้นะครับ เพื่อจะได้ไม่เปลืองนะครับ เดี๋ยวผมลองดูอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ หนึ่งสองสาม เนี่ยครับ นะครับอาจจะโคนใหญ่กว่านี้ก็ได้ตามความที่เราชอบอยากจะเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูหลายๆคนนะครับ โคนเวลาเรา เวลาซื้อมานะครับก็จะเป็น แท่งแบบนี้นะครับ เวลาเก็บก็ต้องใส่ใส่พลาสติกเหมือนกันนะครับถ้าอยู่อากาศข้างนอกนานโคนก็จะนิ่มนะครับ นี่ครับไต่ตามขอบนะครับ นี่นะครับ ก็จะสวยแบบนี้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ